สวยคงจะหิวข้าวมากเลย เดี๋ยวสวย ให้เขาจะข้าวให้สวยกินเนาะ สวยมากินแล้ว กูกินเองแบงค์
เขาไม่ให้กูกินแหม
ก็ซ่างแล้วเนาะ มึงให้นมลูกเนาะ กูจะกินข้าว อ่ะ สวยอ่ะ สวยอ่ะ
ไปไกลๆ เด้อ ไปไกลๆ เด้อ ไปไกลๆ เด้อ ไปไกลๆ เด้อ
แบงค์ เอาขยับถ้วยออกมาแบงค์ ขยับถ้วยมาแบงค์
บ่ให้กินดอก ไปไกลๆ เด้อ ไปไกลๆ เด้อ ไปไกลๆ เด้อ เดี๋ยวกินเอง บ่อยาก บ่ได้กูกิน เพราะกูบ่อยากให้ผัวกิน
อีหยังวะ แบงค์ ซอยกูแหน่แบงค์ นั่งเฝ้าก็ได้วะ จนกว่าเมียสิอิ่ม
ถ้ากูอิ่มพุ้นล่ะ มึงจั่งได้กินน่ะ
อันนั้นก็สินั่งท่าดอก แบงค์ กูรอบ่แบงค์ โอ้ ลืม บ่แม่น แบงค์ มันบ่สิบ่จ่งให้กูเด้อนะ แบงค์ แบงค์ แบงค์กู
บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก คันเมียบ่อิ่มมึงอย่าได้กิน บักปึก
บ่เหลือโตนกูติสวย ลูกก็เฮ็ดนำกันละ ลูกน่ะ บักหล่า โอ้ย อีหล่า แม่งสิเนาะ โอ้ย ก็สิได้นั่งท่าตั๋วเมียไปก็ อยากนอนเว้ย อันไหนสิอิ่มวะ
ทันได้อิ่มอยู่
ลูกก็เฮ็ดนำกันวะนี่แม่ เฮ็ดนำกันก็บ่ปันกันกินเว้ย คือนายแท้วะ มีเมียก็มีเมียขี้ถี่ เออ กูก็ว่ากูหล่ออยู่นะ เติบหนึ่งเลย ปานใดสิอิ่มวะ บ่ต้องจ่งให้กูดอก เฮ้ย เซ็งเลย แบงค์ ยับถ้วยมานี่นะแบงค์ มันได้กินข้าวอยู่ เออ สแต็กให้เบิดละ บ่ต้องจ่ง เออ แบงค์ กูว่ากูบ่ได้กินดอก ส่วนมันอิ่มมันเบิดแหละ นั่น เบิดถ้วยเลย อ่ะ เลียถ้วยก็ได้ดอก โอ้ย มันเบิดถ้วยละ
ทันได้อิ่ม เอาตักมาให้ใหม่แน่
เดี๋ยวพ่อไปตักมาให้ใหม่นะเจ้านะ เร็วๆ แบงค์เร็วๆ เดี๋ยวพ่อตักก่อน เดี๋ยวพ่อตักก่อน รอก่อน พ่อกำไปให้ ข้าวเจ้าอย่าซวดลวดลูก อย่าซวดลวด อย่าซวดลวด ให้ข้าวสวยก่อนนะ เดี๋ยวให้สวยกินก่อน สวยเลี้ยงลูก แบงค์
ไปไกลๆ เด้อ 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 มึงกูบ่อิ่มมึงก็อย่าได้กิน
แบงค์ หยังวะ สองเทื่อ แบงค์ เอาอีนี่มึงเฮ็ดหยังทางหลังหั่นน่ะ ข้าวสวยอิ่มยังลูก สวยอิ่มยัง โอ้ย นั่งถ่ากันดอก หมาบ่มีสิทธิ์กูนี่ก็เลย อาหารกระสอบบักใหญ่ ถ้วยก็หลายถ้วย เป็นหยังมึงให้กินถ้วยเดียวเนาะ อีนี่มันบ่อยากดอก มันเฮ็ดใส่กูซื่อๆนี่ล่ะ คันได้ถ่ายคลิปนั่นก็เอาแน่ เฮ้ย กูหล่อบ่แบงค์ เติบหนึ่งอยู่เด้ล่ะ เห็นเมียกินแซ่บแล้วกูคันแข้วเว้ย ส้มแข้วเว้ย ถ่าให้มันอิ่ม นั่น เบิดคือเก่า สมัคร สมัคร เออ สมัครตายบัดนี้ สมน้ำหน้ามึงเนี่ย กูสแต็กอีกบัดนี้ สมน้ำหน้ามึงเนี่ย กินเข้าไปหลายๆ ติดคอตายให้กูได้แหม บ่แบ่งหลาย นี่ สายเล็มลายถ้วย นี่ เบิดบัดนี้ ว้าย สมน้ำหน้า
เอาเบิดละติ ไปไกลๆเด้อ ไปไกลๆเด้อ
เบิด บ่เหลือฮอดถ้วย เซ็งเลยกู แบงค์ เบิด เบิดแล้ว เอามาดมแหน่แบงค์ ชื่นใจ ส่ำนี้ก็เอา กูหล่อบ่แบงค์ แบงค์ไปตักมาให้แหน่ เออ อย่ามาตำดัง โอ้ย เซ็งเว้ย ไป ตักให้กูแหน่แบงค์ ให้กูได้กินแหน่ เมียกินพอแล้วล่ะ อ่ะ เดี๋ยวพ่อเอาให้ใหม่ลูก กินเลยคนเดียวทีเนี้ย ไป สวย เดี๋ยวสวยออกมากินข้างนอกนะลูกเนาะ